หนังสือเรื่องท่องโลกสมอง ตอนที่ 3 สมองมีสองซีก สมองของเราพัฒนามานาน จนแบ่งงานกันทำได้อย่างน่าทึ่ง สมองซีกซ้ายจะทำงานประมวลข้อมูลด้านภาษา คณิตศาสตร์ การใช้เหตุผลแยกแยะข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ส่วนสมองซีกขวาจะประมวลผลข้อมูลโดยรวม จึงมีความสามารถในการจินตนาการด้านความรู้สึกต่อสิ่งต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต สมองขวามองเห็นเข้าใจภาพรวม สมองซ้ายสนใจเชื่อมโยงองค์ประกอบย่อย เวลาเราพบใครคนหนึ่งที่เราไม่รู้จักเลย บางทีเราก็นึกไม่ชอบหน้าเขาขึ้นมาเฉยๆ เรียกว่าไม่ถูกชะตากัน แต่อยู่มาวันหนึ่งถ้าบังเอิญได้พูดคุยกับเขา ต้องมาอยู่ทีมบาสเกตบอลเดียวกัน ได้สังเกตว่าเขาพูดจาดี ช่วยเหลือคนอื่น ไม่ค่อยจุกจิกหยุมหยิม เราก็คิดใหม่ว่าทำไมเราจึงไม่ชอบเขาหนอ ในเมื่อเขาไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเลย การนึกไม่ชอบหน้าเขาตั้งแต่แรก เป็นการทำงานของสมองซีกขวา การพิจารณาเขาอย่างถี่ถ้วน เป็นการทำงานของสมองซีกซ้าย คอทูนพอด เธอเห็นรูปนี้เป็นตัว L หรือว่าตัว D ปัญหาเชาหรือเปล่าเนี่ย เห็นตัว L แล้วก็เห็นตัว D ด้วยอ้าว เฉลยนะ สมองซีกซ้ายของเธอจะมองเห็นรูปนี้เป็นตัว D ส่วนซีกขวาจะเห็นเป็นตัว L ฮะ แปลกจริงๆ ไม่อยากเชื่อเลย เพื่อนๆครับ อย่าปล่อยให้สมองซีกขวาทำงานฝ่ายเดียว ต้องใช้สมองทั้งสองซีกนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ทุกคนครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย